สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ ก็ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะเพื่อนๆ แอดไวก็จะพามาทำ ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บมื้อเช้านะคะ เดี๋ยวน้ำกำลังร้อนนะคะแอดไวขอ ปรุงรสด้วย ผงซุปก่อนนะคะผงซุปเนาะผงน้ำซุป หม้อกำลังจะเดือดนะคะเพื่อนๆ แอดไวทำนี่หก ทำอันนี้หกนะคะ ทำเครื่องปรุงน้ำซุปหก แอดไวขอตักน้ำราดก่อนนะคะ เพราะว่า ในชามมีความชื้นเนาะก็เลยทำให้ผงติด ไว้เลยโรยลงไปแล้วนะคะ ก็เส้นก๋วยจั๊บเราก็ซื้อมาเป็นห่อเนาะแล้วก็มาแบ่งทำเอาเนาะหน้าฝนนะคะเพื่อนๆเราก็ยังไม่ทำให้สำเร็จนะคะเพราะว่า ฝนตกทำอะไรก็ติดขัดไปหน่อยเนาะ เราก็จะมา วันนี้สายแล้วนะคะ ต้มน้ำซุปก่อนเนาะ เราก็จะมาหั่น หมูยอนะคะใช้นิดหน่อยก็พอนะคะ2 ชาม ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าเรา มีอันนี้อยู่แล้ว น้ำซุปนะคะหมูสับนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ ใส่พอประมาณเนาะ เราให้หม้อเดือดนะคะ ตื่นสายทำอะไรก็ขลุกขลักเนาะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อน ฝาหม้ออะไรก็ใช้ได้ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเป็นของเขาเนาะ แต่เราก็จะมาล้างผักทีหลังเนาะผักก็จะใส่ไม่เยอะค่ะหลานเขาไม่ทานผักเนาะ เส้นก็กลับประมาณ2 ชามนะคะ พอเยอะไปเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนที่เหลือเราก็มัดแล้วก็ใส่ ตู้แช่ไว้ไม่แช่เราก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะเพื่อนๆ ผึ่งไว้ให้แห้งดีกว่าค่ะเวลาจะใช้เราก็มาแช่น้ำเนาะแช่น้ำไม่ต้องแช่ก็ได้ค่ะล้างเอา เพราะว่าถ้าอยู่ในตู้บางทีบางครั้งก็มีความชื้นเกิดความชื้นเป็นเชื้อราได้นะคะ ดีที่สุดเราก็ต้อง ผึ่งไว้ดีกว่าค่ะผึ่งไว้นะแนะนำให้ผึ่งนะคะเส้น ถ้าเราใช้หลายวันนะ ถ้าใช้วันสองวันเราก็ แช่ได้ แต่แอดไว กินกว่าจะหมดเนาะใช้กว่าจะหมด ก็ หม้อกำลังเดือดนะคะเพื่อนๆ หม้อกำลังเดือดเนาะ วันนี้สายทำอะไรก็ไม่คล่องตัวเลยเนาะ เดี๋ยวก็เดือดแล้วก็ได้ที่ละ เดี๋ยว ชิมน้ำดูนิดหน่อยก่อน เป็นยังไงบ้าง จืดสนิทไม่เป็นไร แล้วก็ใส่ผง ปรุงรสไปใหม่เนาะ ปกติก็ใส่แค่เกลือก็อร่อยแล้วค่ะก๋วยจั๊บเส้นนี้นะคะ เขาก็มีชื่อนะคะ แต่เราไม่เอ่ยเนาะ เราก็ใส่ผงปรุงรสไปก่อนนะคะ เอดวายจะใส่แล้วนะ ไม่ให้เห็นหรอก ใส่ผงปรุงรสแล้วเราก็ไม่ต้องใส่ผงนัวเด้อ มันจะเลี่ยน เพราะผงปรุงรสเขาทำมาให้เราแล้วเนาะ บางคนก็ใส่ซะจนเลี่ยนเลย ไม่จำเป็นนะคะ ก๋วยจั๊บทำง่ายค่ะ เราขาดแต่ เลือดต้มเนาะ เลือดต้ม โอเคกำลังเดือดเนาะเดี๋ยวปิดฝาไว้อีกทีนึงก่อน เนาะเราก็รอ แอดไว ทำไม่ถนัดนะ จะหั่นหมูยอก็เดี๋ยว มือนึงจับมือนึงหั่นเนาะ ก็อาจจะไม่สวยนะคะ มันไม่มีขากล้องเนาะ อยู่ไกล เดี๋ยวก็คงมาแล้วล่ะค่ะ เอาก็จะทำใหญ่หน่อยเนาะ ไม่ถนัด หน้าฝนเราควรจะมีพวกนี้ติดไว้ก็ดีนะคะเพื่อนๆ <laughs> หั่นไม่ถนัดนะคะ อ่ะ ขลุกขลัก เพราะว่าเรา จับมือเดียวเนาะ ใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ถนัดนะจ๊ะ อ้าวหล่นละ เป็นไร บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง แล้วกดลงไปเอาเนาะ ทำง่าย ปกติบางเจ้าร้านบางร้านเขาจะใช้ หั่นเป็นลูกเต๋าเนาะ อันนี้เราทำให้เด็กด้วย เด็กเขาไม่เรื่องมาก ผู้ใหญ่มากๆอ๋อหยิบขึ้นเลยไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวลงก็ไปลงน้ำเนาะ น้ำเราก็จะเดือดยากหน่อยนะ ตั้งกล้องไม่ได้เสียแล้ว เอาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดไว ขอบอกแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าขากล้องแอดไวตั้งไม่ได้เนาะนี่นะคะการทำก๋วยจั๊บแบบฉุกละหกฉุกเฉินหน้าฝนนะคะ ควรจะมีเก็บไว้นะคะ เส้นก๋วยจั๊บ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก๋วยจั๊บต้องมีหมูยอนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม นี่แค่นี้ค่ะเครื่อง นะคะ ส่วนเครื่องพริกเครื่องปรุงแบบพริกอะไรอยากต้องไปหาเอาเองนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ